สวัสดีค่ะ คุณแม่แจ๊ดค่ะ วันนี้คุณแม่มีโอกาสแวะมาตรงนี้นะคะ หาดท่าหลาป่าคลอก คุณแม่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่ามีหาดตรงนี้ด้วย ตอนคุณแม่มานี่เที่ยงนะคะ น้ำลงไปไกลมาก มองเห็นทราย สามารถลงไปเดินได้ ดูลงไปที่ทรายนะคะ มีน้ำน้อยๆ มีลูกปูวิ่งอยู่ด้วย มีแนวหญ้าทะเลสีเขียว มีระเบียงบันไดด้วย ถ้าน้ำขึ้นลงไปตรงนี้ ตรงบันไดก็ดีนะ ริมหาดเป็นแนวคอนกรีต มีรั้วกั้นรอบ บรรยากาศดีมาก มีเครื่องออกกำลังกายด้วยค่ะ มีแม่ค้ามาขายของ สามารถซื้อมานั่งกิน ชมวิว สบายๆ ค่ะ คลิปนี้คงจะชอบกันนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ